คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับสำหรับโครงการนี้นะครับโครงการประกวดศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นรักวัฒนธรรมไทยรักเมืองไทยครับกับกิจกรรมการประกวดนะครับที่ถือได้ว่าเป็นการเชิญชวนนะครับเยาวชนและประชาชนได้มาร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานร่วมกันนะครับในโครงการประชารัฐรวมใจลูกทุ่งไทยเพื่อแผ่นดินครับประกวดวงดนตรีที่มีบทเพลงเกี่ยวกับการเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สมัครสมานสามัคคีกันแล้วก็ภาคภูมิใจในผืนแผ่นดินไทยที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้ผมอยู่กับศิลปินท่านหนึ่งที่มีผลงานถ่ายทอดเป็นผลงานที่เกี่ยวข้องกับ
ครับ
บทเพลงเพื่อแผ่นดินนะครับที่เรารู้จักกันมากมาย
ครับผม มีเยอะฮะ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีคุณเก่งครับ
นะฮะซึ่งวันนี้ก็ครับคุณรุ่งสุริยาให้เกียรติมานะครับเป็นคณะกรรมการในโครงการนี้ด้วย
ครับ ครับผม
แต่ก่อนอื่นเลยต้องเรียนถามนิดนึงว่าพอได้ยินได้ฟังคำว่าประชารัฐรวมใจลูกทุ่งไทยเพื่อแผ่นดินเนี่ยนะฮะรู้สึกไงบ้าง
ครับผมก็เป็นเป็นโครงการที่ดีนะครับฟังชื่อแล้วเนี่ยก็หมายถึงว่าเป็นโครงการที่จะสร้างนะครับเขาเรียกว่าสารรักนะครับความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นนะครับในผืนแผ่นดินไทยของเรา
ครับ อ่า ครับ ครับ
นะครับผมด้วยการสื่อด้วยนะครับศิลปวัฒนธรรมไทย
อ่า
นะครับซึ่งมีมนต์ขลังหรือว่ามีมนต์เสน่ห์อยู่นั่นก็คือ
ครับ
บทเพลงลูกทุ่ง
ครับ
นะครับผมแล้วก็เสียงเพลงลูกทุ่งนะครับผมเพื่อชี้ให้นะครับประชาชนคนไทยประสบนิกรชาวไทยนั้นรักในสามสถาบันของเรานะครับชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์นะครับผมเป็นเพลงที่เพลงประกวดต้องเป็นเพลงที่ยิ่งใหญ่
ครับ ครับ อ่า
นะครับแล้วก็เกี่ยวเนื่องด้วยในเรื่องของความรักแผ่นดิน
ครับ
นะครับของผมก็มีนะฮะ
ฮะ
นะครับผมเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ของเราวันพ่อตากสินนี่ก็ใช่
อ๋อ
นะวันพ่อตากสินเนี่ยกล่าวถึงนะครับองค์พ่อตากสินมหาราช
ครับ
นะครับรักรอนที่ดอนเจดีย์
อ่าอันนี้คือ
เนี่ยกล่าวถึงพระนเรศวรมหาราช
ครับ
นี่นะครับการทำยุทธหัตถี
ครับ
นะครับแล้วก็ที่ชัดเจนที่สุดนั่นก็คือบทเพลงซึ่ง ได้ รับความเมตตาจากศิลปินแห่งชาติครูชลธีธารทอง
ครับ
ได้มอบเพลงนี้ให้นะครับต้นฉบับนี้ก็จะเป็นของพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณขับร้อง
ครับ
ผมชอบมากผมขอมาร้องเลย
ครับ
นำมาบันทึกใหม่นะฮะแล้วบรรจุอยู่ในอัลบั้มความรักเดลิเวอรี่
อ๋อ
คนไทยรักแผ่นดิน
อ๋
เพลงนี้น่าฟังว่าไปหาฟังก็ได้เลยเข้าใน
อ
YouTube ก็ได้
ครับ
นะครับนั่นกล่าวกล่าวถึง
แสดง ครับ
พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
ครับ
โดยแท้เลย
ครับแสดงให้เห็นว่าการทำโครงการประชารัฐรวมใจลูกทุ่งไทยเพื่อแผ่นดินเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เราเดินมาถูกทางแล้ว
ครับ มาถูกทางครับผมว่าอย่างนั้น
แล้วก็เป็นสิ่งที่นักแต่งเพลงนั้นควรจะคำนึงนึกถึงตลอดก็คือ
ครับ ครับผม
การแต่งเพลงใหม่ๆให้เกิดขึ้นเนี่ยนอกจากเพลงร่วมสมัยเพลงที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกแล้วเนี่ย
ครับผม
ก็ไม่ควรจะทิ้งในคอนเซปต์เกี่ยวกับเพลง
เพลงสร้างสรรค์
สร้างสรรค์เพื่อแผ่นดินไทย
ครับผมเพลงสร้างสรรค์เพลงที่ ชี้นำหรือจรรโลงไว้นะครับลูกให้หลานได้ทราบถึงนะครับ ความเป็นชาติ
อ่ะ
นะครับนะครับความเป็น ความยิ่งใหญ่ของ ความสามัคคี
ครับ
นะครับและสถาบัน
อ่าฮะ
นะครับผมความศักดิ์สิทธิ์ของสถาบันเรานั่นคือชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์ของเรา
ครับ
นะครับเรามีผืนแผ่นดินอยู่ปัจจุบันนี้นะฮะ
ครับทีนี้
นะครับ แน่แท้ทีเดียว
ครับทีนี้
บรรพบุรุษเรา
ครับทีนี้มาถึงประเด็นที่น่าสนใจนะฮะเมื่อสักครู่เนี่ยผมได้มีการสัมภาษณ์นะครับคุณคุณครูชัยชนะบุญโชติท่านเป็นทั้ง
ครับ
ศิลปินแห่งชาติเป็นนักประพันธ์เป็นนักร้องศิลปินที่อยู่ในใจนะครับแล้วก็ท่านก็พูดถึงเรื่องว่าบทเพลงลูกทุ่งเพื่อแผ่นดินเนี่ยบทเพลงที่มีความหมายดีๆในปัจจุบันนี้มันหายไป
ครับผม เพราะว่าสมัยนี้เนี่ย ในในมุมมองของผมเนี่ยนั่นคือคนที่สร้างงานขึ้นมาเนี่ยก็คือเอ่อจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของธุรกิจ
ครับ ครับ
ซะส่วนมากเพราะนั้นเพลงสร้างสรรค์ตรงนี้นะครับเลยเหมือนมีมีช่องโหว่หมายถึงว่าคนที่จะทำเพลงสร้างสรรค์แล้ว
อ่า
แล้วระดมสมองกันนะครับกลั่นกรองมันออกมาเนี่ยเอ๊ะทำไปจะขายให้ใคร
อ่า ครับ
หรือจะทำไปแล้วจะมีใครสนับสนุนไหม
ครับ
นะครับตรงนี้มากกว่า
โอเค
ทีนี้พอมีโครงการแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือนี่แหละผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นแล้วเล็งเห็นแล้ว
ครับ ครับ
นะครับมีโอกาสนะฮะใครที่รักแผ่นดินใครที่รักชาติ
อ่า ครับ
นะครับผม
จริงๆมีสามองค์ประกอบเท่านั้นนะฮะในการสร้างสรรค์ผลงานให้สำเร็จก็คือหนึ่งก็คือผู้แต่ง
ครับ
นะครับสองก็คือผู้ที่ถ่ายทอดนะครับผู้ที่เป็นนักดนตรีถ่ายทอดทางด้านเสียงเพลง
ครับ
เรียบเรียงเสียงประสานผู้ที่เป็นศิลปินนะฮะแล้วก็สุดท้ายเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือผู้สนับสนุนซึ่งนอกจากจะเป็นในนามของหน่วยงานองค์กรอย่างเช่นกองทัพบกในโครงการนี้แล้วก็คือผู้ฟังนั่นเอง
ครับผม ครับ นี่สำคัญเลย
นะผู้ฟังคือสามารถแบบนำบทเพลงเหล่านี้ไปเปิดต่างๆได้นำไปใช้ได้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากทีนี้ปัจจัยสำคัญที่อยากจะถามคุณรุ่งก็คือในมุมของการถ่ายทอด
ครับ
นะการถ่ายทอดบทเพลงที่มีเนื้อหาใจความดีๆเพื่อที่จะสร้างสรรค์นะฮะให้เกิดการรักผืนแผ่นดินไทยเนี่ยนะฮะ
ครับผม
พอจะยกตัวอย่างหรือมีเทคนิคในการถ่ายทอดยังไงบ้างไหมครับเพราะว่าเผื่อ
หมายถึงหมายถึงให้คำแนะนำกับกับน้องๆ
น้องๆใช่ใช่ครับรวมถึงการยกตัวอย่างในการร้องให้มีความหมายเพื่อให้เข้าถึงบทเพลง
ผมว่าสิ่งสำคัญเลยอยู่ที่หัวใจก่อน
อ่า
หัวใจก่อน
ครับ
ผมว่านะครับครูบาอาจารย์ที่ที่จะแต่งเพลงออกมาเนี่ยนะครับประพันธ์ออกมาเนี่ยคือว่า เขามีความสามารถอยู่แล้วเขามีความสามารถเยอะแยะมากมายในประเทศไทยนี้
ครับ อ่าฮะ ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเพลงสร้างสรรค์นี้ด้วยแล้วเนี่ยผมว่าจากจิตวิญญาณจากความรู้สึกของความเป็นคนไทยเนี่ยเขาเต็มที่อยู่แล้ว
ครับ ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือผู้ถ่ายทอดที่จะถ่ายทอดบทเพลงหรือว่าเนื้อหาสาระ
อ่าฮะ
ที่ครูบาอาจารย์ได้แต่งไว้เนี่ยยังไงถ่ายทอดยังไงให้เห็นภาพถ่ายทอดยังไงให้เห็นพลังของความสามัคคีของคนในชาติหรือตามเนื้อหาสาระของเพลงนั้นที่สื่อถึงความรักชาติรักแผ่นดินนะครับนั่นก็คือต้องร้องจากจิตวิญญาณ
นี่แหละที่เขาเรียกว่าเพลงปลุกใจของแท้
จากจิตวิญญาณคือเราต้องมีความรักในสถาบันชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์อย่างที่ว่า หาที่สุดหาที่สุดไม่ได้
สุดชีวิตหาที่สุดไม่ได้ ครับ
ต้องขนาดนั้นเลยแล้วกลั่นกรองมันออกมาจากความรู้สึกนี่มันจะ มันจะรู้ด้วยอัตโนมัติด้วยตัวเอง
การ
อัตโนมัติด้วยตัวเอง
การร้องแบบกลั่นกรองจากความรู้สึกเป็นอย่างไรยกตัวอย่างนิดนึงผลงานล่าสุด
ครับผม
นะที่เมื่อกี้นี้พูดถึงคือเพลง
คนไทยรักแผ่นดิน
คนไทยรักแผ่นดิน
ครับ
เนื้อหาสำคัญหัวใจสำคัญเนี่ยเกี่ยวข้องกับ
องค์พระมหากษัตริย์ นะครับ ในหลวงของเรานี่เอง
ครับมีท่อนไหนที่
นะครับแล้ว ขึ้นมานี้ก็คือว่ากินใจแล้ว
ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นการเป็นการอ พอร้องไปเนี่ยให้ให้คนที่ฟังในรู้สึกได้เลยว่าบรรพบุรุษไทยของเรานี้สร้างชาติสร้างแผ่นดินไว้ให้ลูกให้หลาน
ขอฟังเลยได้ไหมครับขอฟังสักนิดหนึ่งครับผม
นะครับสักนิดหนึ่ง ครับผม ดาบไทยลายล้านเล่ม หักอยู่เต็ม ทุกตำบล ศพ ไทยลายล้านคน ฝังกายตนใต้ธรณี กระดูกไทยทุกผู้นามเป็นเสาคำบ้านไทยนี้ เลือดไทยทุกชีวีดังวารี ล้อมบ้าน ไทย อย่างนี้เลย มันต้องยิ่งใหญ่
ผมเข้าใจแล้วว่าคำว่าเข้าถึงเพลงแล้วก็การถ่ายทอดจากความรู้สึกเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะ
ครับ ผมลองไปทุกคนลุก
ใช่ถ้าหากว่าเราเข้าถึงบทเพลงเนี่ยนะครับเราจะเข้าใจถึงคำแต่ละคำที่ผู้เขียนนั้นได้บรรจงรังสรรค์แล้วเลือกคำคำนั้นมาอยู่ในบทเพลงนี้
เนื้อหาดีมาก ครับ ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าเพลงเนี่ยมีระยะเวลาในการนำเสนอสั้นๆแค่สามนาทีครึ่งหรือว่าสี่นาทีไม่เกินนี้
ครับ สี่นาที ไม่เกินนี้
ดังนั้นเนี่ยจะต้องให้ได้ หัวใจ
ครับด้วยความรู้สึก
ของสิ่งที่ต้องการถ่ายทอดออกมา
ครับความรู้สึกอารมณ์และพลังที่ส่งออกมาถึง
โอเค
เนื้อหาสาระของเพลง
อ่ะ
ครับ
นั่นคือสิ่งหนึ่งที่คณะกรรมการจะนำมาตัดสินด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ถูกต้องเลยครับ
ก็คือว่าหลักเกณฑ์ในการตัดสินเนี่ยนะฮะคณะกรรมการก็จะมีอยู่ด้วยกันสามองค์ประกอบนะครับหนึ่งก็คือพิจารณาจากภาพรวม
ครับ ครับผม
นะฮะแน่นอนการแสดงก็ย่อมต้องให้ความสุขความบันเทิง
องค์รวม
อ่ะดูแล้วมีความสุขดูแล้วเพลิดเพลินดูแล้วนำเสนอมาได้ดีไหม
ครับ มีเสน่ห์
อ่ะถูกต้อง
ครับ
สองก็คือในเรื่องของตัวบทเพลง
ครับผม
บทเพลงเพื่อแผ่นดินคุณเลือกมานั้นเนื้อหานะครับความหมายดีไหมนะวิธีการนำเสนอออกมาดีไหมและสุดท้ายเลยผมว่านี่ขาดไม่ได้คือตัวนักร้อง
ครับ ถูกต้องครับ
นักร้องสามารถเอาบทเพลงที่ดีเนี่ยมาถ่ายทอดออกมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
อารมณ์เพลง
อ่า
แล้วก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องของ การขับร้องเพลงลูกทุ่งด้วย
ครับผม
นะครับพื้นฐานของการร้องเพลงลูกทุ่งนั่นคืออักขระ
ครับ
ทำนอง
อ่า
นะครับน้ำเสียง
โอเคแล้วครับ
ต้องชัดเจน
ครับผมสุดท้ายฮะฝากเชิญชวนหรือพูดถึงไปยังหน่วยงานองค์กรต่างๆนะฮะที่ทราบข่าวโครงการนี้รวมถึงโรงเรียนสถาบันต่างๆกลุ่มประชาชนประชารัฐที่จะเดินทางมาสู่การประกวดโครงการประชารัฐรวมใจลูกทุ่งไทยเพื่อแผ่นดินนี้ในนามของคุณรุ่งสุริยาที่เป็นคณะกรรมการครับ
ครับ ครับ ครับผมก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับผู้ที่มีใจนะครับรักในเสียงเพลงลูกทุ่งและที่สำคัญครับรักในสามสถาบันชาติศาสนาและองค์พระมหากษัตริย์ของเรานะครับเป็นโอกาสที่ดีครับประชารัฐร่วมใจเราได้มีส่วนในการที่จะอนุรักษ์และช่วยกันสืบสานและได้แสดงนะครับให้เห็นถึงความจงรักภักดีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทีเดียวนะครับก็คือว่าเป็นโอกาสของเราแล้วล่ะนะครับเรามารวมใจกันประชารัฐรวมใจลูกทุ่งไทยเพื่อแผ่นดินนะครับใครมีความสามารถนะครับออกมาครับอย่าอยู่นิ่งนะครับจุดนี้โครงการนี้เป็นจุดประกายให้ท่านแล้ว
ครับ
นะครับและน้องๆที่มีความสามารถเราได้มีส่วนในการที่จะถ่ายทอดบทเพลงของครูบาอาจารย์นั้น เขาเรียกว่า เป็นบุญวาสนาแล้วนะครับเป็นบุญวาสนาเป็นโอกาสของเราแล้วที่จะได้แสดงพลังตรงนี้เพราะนั้นครับติดต่อเข้ามาแล้วก็สมัครกันเข้ามาเยอะๆมาร่วมมาร่วมกันนะครับกรรมการไม่เคี่ยวนะครับตัดสินตรงไปตรงมาเที่ยงธรรมยุติธรรม
อืม ครับ
นะครับผมแน่ชัดชัดเจนครับผม
ขอบพระคุณมากครับคุณคนเพลงลูกทุ่งรุ่งสุริยาคร
ขอบคุณมากคัรับขอบคุณครับ
บ